ดีครับพี่น้อง พบกับผมผู้ใหญ่กร ทุ่งสีจาน เกษตรทฤษฎีใหม่ หรือว่าเกษตรพอเพียง วันนี้ก็เดือนพฤศจิกายน 2567 นะ จริงๆ แล้ววันนี้ก็จะนัดรถเข้ามาเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง แต่ว่านัดเขาบอกว่าจะมาเกี่ยว นัดพัดแล้ว 3 วันก็ยังไม่มาเกี่ยว วันนี้ก็ต้องมาทุ่งมานั่งเฝ้าว่างๆ ก็เลยไปเดินดูกล้วย เดินดูกล้วย ก็เห็นต้นมันถึงจะโงยครับ ต้นมันเหี่ยว มันจะโงย มันหนักเครือมัน ก็เลยตัดมาซะสองเครือนี่ ลูกบักเอฟเลย ลูกใหญ่ๆ เลยเด้อครับเด้อนี่ วาย เห็นไหม ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเด้อครับนี่ กล้วยนี่ นู่นน่ะ ดูเถอะ แม่เว้ย นี่นะแกเอ้ย นัดเขา รถก็บอกว่าจะมาเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 13 อ้าว เขาก็ยังไม่เกี่ยวให้ ติดตรงนู้นติดตรงนี้นะครับ ข้าวก็เหลืองเกือบจะหมดแล้วเด้แกเอ้ยนี่นะ ข้าวมะลิครับ มันล่ม พอมันออกรวงมันก็ล่ม ข้าวมะลิเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ 1 ไร่ครับ ทำแบบผสมผสานเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ปลูกกล้วยตรงนู้น ปลูกกล้วย อันนี้นา 1 ไร่นะครับ ทำ 1 ไร่ก็พอได้กินนะครับ ครอบครัวมีอยู่สี่ห้าคน หกคนเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมแก คึมฮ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 ึม ไม่ใช่ตกมาน้ำขังอีกนี้ รถก็จะเกี่ยวยาก นี่รอยมันน้ำมันมากนะครับ มันล่มจมน้ำน่ะ รวงเปียก ผมเปิดน้ำแห้งแล้วนี่ เพราะว่ารถเขาว่าจะมาเกี่ยวให้ก็เลยเปิดน้ำแห้ง ข้าวก็เหลืองแล้วครับนี่ เหลืองมากแล้วเนี่ย รถยังไม่มาเลยนะครับ อีตรงนี้มันไม่ล่ม <laughs> ถ้าข้าวไม่ล่มนะครับ ผมเอาเครื่องตัดหญ้าเกี่ยว เหมือนตอนทำนาปังก็เกี่ยวได้ครับ ไม่ต้องรอรถเกี่ยว อันนี้มันล่มไขว่เขเต้นนางที่มันล่มลงกับพื้น มันเครื่องตัดหญ้ามันเกี่ยวไม่ได้ ก็ต้องรอรถมาเกี่ยวให้ คราวนี้รอรถมาเกี่ยวให้ก็อย่างว่าครับ อาศัยมาของคนอื่น แล้วก็อาศัยเขาเกี่ยวให้ แต่ปีนี้ที่จริงนี่นาฝั่งทางนี้เขามาเกี่ยวแล้ว เกี่ยวเสร็จแล้ว แต่เขาด่วนไปเกี่ยวที่อื่น เขาก็เลยไม่ลงเกี่ยวให้ แต่จักเมื่อไรจะลงมา โอ้ นะครับ นี่ต้องรอ รอ จะร่วงหมดหรือเปล่า ข้าวเหลืองแล้ว เป็นข้าวมะลิครับ ก็คืออยู่นะครับ รวง ก็พอจะได้กินอยู่บ้างดึกว่า มายืนดูอีกมุมหนึ่งนะครับของคันนา ก็ประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ล่มหมด ทางนู้นล่มหมด นี่นะครับ รถเกี่ยวมันก็เกี่ยวขึ้นไม่หมด อันไหนที่มันลงข้างล่างมันก็ไม่ขึ้น ก็เสียหายไป แต่ถ้าเกี่ยวมือมันก็ดี แต่ว่าเกี่ยวมือก็ไม่ไหวดอกแกเอ้ย แม่ค่าแรง แต่ก็คนที่จะเกี่ยวก็เฒ่าหมดแล้ว อายุมากแล้ว เขาไม่รับงานแล้ว หาคนเกี่ยวยาก คนรุ่นใหม่เขาก็เกี่ยวไม่เป็น ข้าวก็ยากทำนานะครับเนาะ ไร่นี่ลงทุนก็ 4,000 กว่าบาทแล้วเด็กแก แม่ ถ้าได้ข้าวไม่ถึง 600 700 โลนี่ก็ปัดขาดทุน <laughs> นาปรังผมขาดทุน ลงทุนไป 4,000 ได้ข้าวเท่าไหร่ครับ 300 กว่าโล <laughs> โอ้ นะครับ เนี่ยชีวิตเกษตรกรครับ ไม่ทำก็ไม่รู้จะทำอะไร เขาบอก ไม่ทำนาก็ไม่รู้จะทำอะไร เพราะมีนาเนาะครับเนาะ นี่ นี่มาดูอีกด้านนี้ก่อนนี่แหละครับ รวงก็คืออยู่นะครับ นี่รวงใหญ่อยู่ ข้าวมะลินะครับเนาะ มันก็รวงคืออยู่นะ นี่ว่างๆ ก็เลยมาตัดหญ้านะ ถ้างั้นก็เดินนี่ โอ้โห หญ้าแค่หัวเข่านี่ครับ ตัดไปนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ปลูกกล้วยเนาะครับ ก็ได้กินก็กล้วยนะแก วันนี้ก็ตัดไปสองเครือนี่แหละ นี่ต้นมันตัดไปแล้วนะครับ ก็กำลังห้อยระโยงตรงเตงอยู่กล้วยนะครับ นี่แหละครับ ละกอเนาะ ละกอปลูกไว้นะครับ ช่วงน้ำมาก โงยหมดเลยครับนี่ ล้มหมด รากมันเน่า ละกอนี่ปลูกกันนาเนี่ยไม่ดีอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องมาค้ำไว้ทันครับ พอได้กินสุก ละกอฮอลแลนด์นะครับ กินสุกหวานดีเนาะ เนี่ยล้มหมดเลยครับ ละกอผม นี่เดี๋ยวว่าจะเพาะเม็ดปลูกอีกใหม่ ปลูกหน้าฝนนี่น้ำท่วมนี่ หน้ามานี่น้ำมันท่วมนี่เลยเด็กครับนี่ ดินมันเปียกชื้นหมดเลย ละกอรากมันก็เลยเน่า เน่ามันก็โงย เอ้ย นี่จักจะว่ายังไงเนี่ย เสียดายครับ เนี่ย ละกอฮอลแลนด์กินสุกนะครับ อันนี้ก็หล่น ก็ยังไม่เก็บ เผื่อมันจะสุก มันยังไม่ตาย เพราะรากมันยังฝังดินอยู่นะครับ นี่นะครับ มะพร้าวที่เคยถ่ายทำคลิปให้ดู <laughs> มันเกิดมามันก็เอายอดมุดดินครับ นี่ อันนี้ขึ้นสูงละ อ๋อ นู่น นี่ก้านกาบมัน อยู่ๆ มันก็มุดลงไปนู่นนู่นนะครับเนี่ย ผมขุดเนี่ย ขุดให้มันขึ้นมานี่นะ ธรรมชาติเนาะนะครับ นี่กล้วยไข่ออกเครือแล้วครับ กล้วยไข่ ดูเถอะลูกแกเอ้ย เท่านิ้วโป้มือ เท่านิ้วก้อยนี่ <laughs> นี่ กล้วยไข่นะครับ นี่ลูกแค่นี้เอง นี่อีกด้านหนึ่งครับ มายืนอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะเห็นว่า ถ้ามันล่มไปอย่างนี้นะครับ รถเกี่ยวก็ไม่มีปัญหา แต่ไอ้ล่มควยไปควยมานะแกเอ้ย โอ้ย รถเกี่ยวเกี่ยวขึ้นไม่หมด เสียนะครับ นี่ก็ต้องรอรถต่อไป นี่ตรงนี้เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้ว เขาถ้าเกี่ยวขนาดนี้ก็พอดี เขาบอกเกี่ยวเหลืองหลาย มันหัก มันมุ่นนะฮะ มันแห้งโพดไม่ดีนะครับ อันนี้มาดูผลงานตรงนี้ครับ เคยทำคลิปปลูกถั่วดินหรือว่าถั่วลิสง โคราชก็เรียกถั่วดิน นี่ครับ ยาวไปนู่น ซื้อเม็ดมาปลูก ปลูกถั่วยังงาม โอ้ย ใส่ขี้งัวนะครับ งาม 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 มาถอนดูนะครับ ว่าจะเอาเม็ดจักหน่อย แกเอ้ย ต้นหนึ่งมี 3 เม็ด 4 เม็ด เลยโมโห เลยไม่อยากขุดถอนมัน เลยตัดใบทิ้งเลยนี่ อยู่ข้างล่างนี่ยังมีเม็ดมันอยู่นะครับ ข้างล่างยังมีเม็ดอยู่ เม็ดถั่วดินนะครับ <laughs> มันไม่คุ้มเหนื่อยนะครับ ถอนไม่คุ้มเหนื่อย ดินเหนียวมันไม่ดี นี่มันเป็นดินเหนียว ดินนาเอามาถมร่องน้ำตรงนี้ มันก็เลยไม่ค่อยงาม แต่ที่ผมปลูกก็นานะครับ โอ้ย ดกแท้ๆ ครับ ปีนั้นดกแท้ๆ ถั่วอย่างดีเลย มีไม่พอขายนะครับเนาะ นี่มะพร้าวก็ปีหนึ่งจะ 2 ปีแล้วครับ นี่จะ 2 ปีแล้ว ธันวานี่ก็ 2 ปีแล้วมะพร้าวผม ต้นยังแค่นี้อยู่เลย เขาบอกว่า 3 ปีครึ่ง 4 ปีก็ได้เป็นหน่วยได้กินนะ ผมคือจะยังไม่ได้กินดอก จักมันจะได้กินหน่วยไง ผมยังไม่เคยใส่ปุ๋ยสักทีเลยตั้งแต่ปลูก <laughs> นะครับ ธรรมชาติครับ ลงทุนมากหลายก็ไม่ไหวครับ ซื้อใส่ดี โอ้ย มันก็จะเปลืองเงินเนาะ นู่นกล้วยนะครับ กล้วยก็กำลังออกนะครับ นี่กอละเครือ กอละเครือนะครับ มะพร้าวนะครับ จะ 2 ปีแล้วนะครับ นี่มะพร้าวนี่ แล้วกอก็เหลือต้นนี้แหละ ค้ำเอาไว้กิน นู่น ก็มีกล้วย แล้วก็ปลูกมะนาว ซื้อมะนาวเข้ามา กิ่งตอนมา ต้นนี้อยู่แค่นี้นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ นี่มะนาว นี่ยังไม่ได้ต่อน้ำรดน้ำเลยมะนาวนี่นะครับ ได้กินปีที่แล้วได้กินออกหน่วยกิน แต่ปีนี้ทำไมมันไม่ติดดอกเนาะ ผมก็งึดใจแท้นะครับ ปีที่แล้วพอได้กินหน่วยอยู่ ต้นละลูกสองลูกนะครับ ไอ้ที่ได้กินเพราะอะไร เพราะว่า ไอ้ดอกมันติดต้น ตอนที่ซื้อกิ่งตอนมา อันนี้เดี๋ยวจะต้องต่อน้ำมาลดอีกสักหน่อยละนะครับ มะนาว อ่ะ กล้วยนี่นะครับ กล้วย การปลูกกล้วยเนาะ ดูเขาเนี่ย เขาให้เอาไว้กอละสองหน่อนะครับ แต่ถ้าเครือมันมีเครือ ถ้าต้นมันมีเครือแล้วก็เอาหน่อไว้หน่อหนึ่ง เพราะว่าได้ทดแทน เขาไม่ให้เอาไว้หลายหน่อดอก อันนี้เสียดายนี่นะ ผมว่าจะตัดก็พอดีตัดไปแล้วเครือหนึ่ง เขาให้เอาไว้แค่สองหน่อ งั้นมันแย่งกัน ลูกมันไม่ใหญ่นะครับ นี่ เนี่ย ถ้าอย่างต้นเนี่ยนะ ลูกเครือมันก็หลายหวี มันก็จะใหญ่นะครับ มาตัดหญ้าแล้วก็ดูงามกินนะแก ไหมล่ะ พอตัดหญ้าแล้วมันก็ดูงามนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ ฝรั่งก็แกเอ้ย ไม่ทันกระรอกดอก มันมากินดีแท้ๆ ห่อได้มันก็มาเจาะกระดาษเจาะถุงหมด ฝรั่งกิมจุงนะครับ ฝรั่งกิมจุงนี่ น้ำในร่องนี่ก็แห้งแล้วนะครับ นี่แหละแกเอ้ย สภาพของคนขี้คร้าน ทำอะไรถ้าขี้คร้าน แรงไม่ดีแล้ว โอ้ อย่าไปคิดทำมากเลย เกินกำลัง ปล่อยรก บ่อปล่อยปลานี่ก็รก จอก เอาจอกมาปล่อยจอกเต็ม นี่อีกใหม่ครับ ไม่เอาละ เข็ดละ มะขามเทศซื้อกิ่งตอนมากิ่งละ 60 กว่าบาทนะครับ มะขามเทศโนนไทย ในงาน มทส. เอามาปลูกแล้วมันก็ปีที่แล้วมันก็ออกฝักอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้กินดี คราวนี้มะขามเทศกิ่งตอนนะครับ มันไม่มีรากแก้ว พอมันขึ้นต้นใหญ่ ผมไม่รู้วิธีเนาะ เขาบอกทำไมไม่ตัดกิ่งไม่ให้มันสูง ให้มันแตกพุ่มเนี่ย พอมันต้นใหญ่สูงมันก็โงย โงย โงยหมดเลย หกต้นตรงนี้ครับ โงยหมดเลยนะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ย โงยหมดนะ เนี่ย คนขี้คร้านเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้ยัง คอยดูปีนี้จะได้กินไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกัน ฝรั่งกิมจุง ฝรั่งนี่ครับ ห่อไว้กระรอกมันก็มาเจาะหมดนะแกเอ้ย โอ้ นี่เหลืองแล้วเด่นนี่ เหลือง เหลือง เหลืองแล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บเลย นี่นะครับ หน่วยเป็นหน่วย นี่ก็หน่อไม้นี่ได้กินเรื่อยเลยแก วันนี้ก็ตัดไปที่ทำคลิปเห็นไหมครับ ตัดไปทีละสามหน่อก็ไปพอแกงแล้วเด็กเก๋หน่อไม้นะครับ มีที่ก็ปลูกเอาไว้ก็ได้นะครับ ตัดหน่อไปก็อย่าให้มันขึ้นมาก มันรกนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็มาตัดกิ่งลำทิ้งอีกใหม่ เพื่อให้มันออกหน่อ มากหลายมันรกนะครับเนาะ นี่ก็ไปวางนี้ไปสามหน่อ ได้หม้อแกงหนึ่งนะครับ ของปลูกเอาไว้กิน นี่ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งนะครับ นี่นะครับ มะขามเทศที่ใช้กิ่งตอนปลูก มันก็จะงวยแบบนี้นะครับ มันไม่มีรากแก้วยึด ก็เงย จักจะทำยังไง ปล่อยทิ้งนะครับ แต่อันนี้ผมเอาเม็ดมาปลูกครับนี่ มะขามเทศเอาเม็ดมาปลูก แต่แกเอ้ย อุปสรรคเนาะ นี่คือบทเรียน เอาเม็ดมาปลูกก็ดีอยู่ แต่ว่าไอ้หนอนนะฮะ เนี่ยนะครับ หนอนมันเจาะเปลือกแล้วก็ตาย หนอนเจาะเปลือกแล้วก็ตาย นี่มะพร้าวอีก ปลูกมะพร้าวนี่ โอ้ มันมีแต่อุปสรรคนะครับ ไอ้หนอนหรือตัวอะไรก็ชอบมากัด ใบหักใบขาด ถ้าว่างๆ ก็ได้เอายามาหยอดยอดมัน บางทีก็ยอดเน่านะครับ มะพร้าวก็ นี่อุปสรรคของเกษตรกร ทำอะไรก็มีแมลงรบกวน นี่มะขามเทศนี่ก็ตายแล้ว ด้วงเจาะเปลือกลำต้นแห้งแล้ว ต้นแห้งแล้วนะครับ ก็มีกล้วยริมบ่อปลูกไว้ โอ้ อันนู้นก็เดี๋ยวต้องตัดได้นู่น เดี๋ยวจะงวย <coughs> เนี่ยฝรั่งครับ ฝรั่ง <coughs> ก็เป็นหน่วยอยู่ครับ เป็นหน่วยพอได้กินอยู่ ลูกเขยดอกมาห่อให้ ขี้เหล็กก็ว่าจะมาตัดยอดให้มันแตกยอดนะครับ นี่ยังไม่ได้มาตัดเลย ต้องมาตัดยอดให้มันแตกยอด อันนี้ก็ต้นใหญ่ คิดว่าปีนี้หรือปีหน้าคงจะได้กินหน่วยแหละมะพร้าว อันนี้เป็นมะขามใหญ่นะครับ มะขามใหญ่ฟักใหญ่นะครับนี่ เอามาปลูก นี่ลำไยลูกใหญ่ ลำไยปิงปอง นี่มะพร้าวปีแรกที่ปลูกต้นขนาดนี้นะครับ นี่ฝรั่ง ฝรั่งนะครับ นู่นมะขามเทศฝั่งนู่นนะครับ ก็มีปลูก นี่คือผสมผสานครับ ปลูกมันหลายๆ อย่าง มะพร้าวปีแรก อีกสักปีก็คงจะได้กินหรือมั้งเนาะ นี่นะ ปีแรกต้นใหญ่ขนาดนี้ครับ ปีแรกปลูก นี่ยังไม่ได้รดน้ำเลย ฝนขาดฝนแล้ว ฝนไม่มาแล้วนะครับ นี่ไผ่ก็เอามาปลูกไว้ ไผ่ก็เรียกอะไร ไผ่เลี้ยงนะครับเนาะ เนี่ย เอาไว้ใช้ลำครับ เวลาเราต้องการนะ เราก็มีลำนะ อันนี้ข่า <coughs> ยังไม่ได้ขุดดูเลยตั้งแต่ปลูก ถ้าพอฝนตกมามันก็ขึ้นหน่อเต็มข่า ตรงนี้คือบ่อนเผาถ่านครับ แต่ช่วงนี้หาไม้ไม่มีก็เลยไม่ได้เผา ถังผุหมดแล้วเหรอ นี่ถังผุหมด ไผ่นี่ก็เอามาพิดหน่อครับเนี่ย เอามารุ่นเดียวกันแบบนู่น แต่ว่าอันนู้นขึ้นลำใหญ่ อันนี้มันขึ้นน้อยๆ มันไม่เป็นลำใหญ่ แปลกไง ไอ้ต้นนี้ครับ นี่อันนี้สะเดา สะเดาจืดนะครับ ได้กินยอดอยู่ ตอนนี้มันไม่ออกแล้วนะครับ สะเดา นึกขยันครับก็มาตัดกิ่งขี้เหล็ก ยอดขี้เหล็ก เพื่อให้มันแตกเนาะ เพื่อให้มันแตกยอด หน้าฝนนี่เขาบอกว่าเอาไปแกงไม่อร่อยก็เลยตัดทิ้งครับ ตัดยอดตัดทิ้ง เดี๋ยวให้มันแตกใหม่นะครับ อันนี้เป็นทางน้ำครับ จากคลอง เป็นท่อน้ำที่ผมฝัง เพื่อเอาน้ำเข้ามาที่บ่อนะครับ แถวนี้ก็ปลูกขนุนเกือบ 10 ต้นเอาไว้นะครับ ขนุนนี่อยู่ประมาณปี 2 ปีแล้วเนี่ย ผมก็ตัดยอดเรื่อยไม่ให้มันใหญ่ ให้มันแตกพุ่มเตี้ยๆ ใครดูมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใส่ชะอม ชะอมก็เอ้ยแกเอ้ย ไม่ค่อยงามหรอกนะครับ ชะอม นู่นอันนู้นก็มาตัดหญ้าแล้วก็ดูดีนู่น อันตรงนู้นนะครับ ตัดหญ้าเมื่อวันก่อน มะพร้าวเนี่ย 2 ปี ไอ้ตรงนี้มะพร้าวนี่ดีกว่าตรงนู้นนะครับ ตรงที่ถ่ายตอนแรกนั่นไม่ค่อยดี อันนี้จะดีกว่านะครับ หน่อมันสมบูรณ์กว่า ลำไยก็มีครับ ลำไยกะโหลก ลำไยกะโหลกนะครับ แต่ว่าเวลามันเป็นหน่วยจักจะเป็นกะโหลกหรือเป็นกะลาก็ไม่รู้มันนี่ <laughs> นี่เคยดู ดูมันใหญ่แล้วจะได้กิน ขนุนครับ ขนุน กล้วย โอ้ย นี่ก็กล้วยน้อยๆ เลยไม่ได้มาตัดนะครับ เล้าไก่ก็แกเอ้ย หมากัดไก่ตายหมดก็เลยไม่ได้เลี้ยงเลยนี่ นี่มะพร้าวต้นแรกเลยที่ได้กินหน่วย น้ำหวานหอมหวานดีนะครับ ต้นนี้นะครับ แต่ปีที่แล้วไม่ได้กินเลย กระรอกกินหมด เป็นหน่วยนี่ครับนะ รอยเห็นไหมครับนะ ลูกเท่ากำปั้นนี่ มันก็กิน จักมันไปกินอะไรนะครับ กระรอกไปเจาะกินหมดเลย ลูกเท่ากำปั้นก็เจาะกินหมดเลย นี่ปีนี้ก็รู้สึกจะออกจั่นแล้วนี่ นี่ครับ ใครดูจะได้กินไหม กระรอกมากก็ โอ้ย ฝรั่งมะพร้าว กินหมดนะครับ ปลูกอะโวคาโดไว้ต้นหนึ่ง ไม่รู้มันจะกี่ปีมันจะเป็นหน่วยนะครับเนี่ย ผมตัดแต่งยอดมันไม่ให้มันสูง แก้วมังกรแดงครับ ก็ได้กินโอเค นี่หมดหน่วยแล้วเนาะ เนี่ยหมดหน่วยละ ใครอยากได้แนวมาเอาได้เด้อครับเด้อ มาขอได้ถ้าอยู่ใกล้ๆ นี่ <laughs> แก้วมังกรแดงนะครับ โอ้ย ไม่มีเรื่องอะไรก็ถ่ายรูปเล่นไปงั้นนะแกเอ้ย บ้านทุ่งเนาะ ผมก็หาปลูกไปทั่วดอกแก นี่ต้นรางจืดเด้อครับ นี่รางจืด ว่างๆ ก็จับเด็ดเคี่ยวสี่ใบห้าใบนะครับ เป็นการขับสารพิษเนาะ รางจืด ทุกคนก็รู้สรรพคุณอยู่นะครับ เนี่ยเป็นรางจืดนะครับ ดี มีพิษก็กินมันบ้างนะครับ แล้วนี่ก็ปลูกบอระเพ็ดดอกนะแก เนี่ย นี่บอกว่าบ้านผมก็สมุนไพรนี่บอระเพ็ดนะครับ ปลูกบอระเพ็ดไว้ดา เนี่ยเครือบอระเพ็ดดอกนะครับ นี่ นี่แหละบอระเพ็ดนะครับ เดี๋ยวนี้กินบอระเพ็ดไม่ขมแล้วล่ะ เพราะว่ากินบ่อยนะครับ นี่นะครับ เครือมัน เดี๋ยวนี้กินแล้วไม่ขมแล้ว บอระเพ็ดกินบ่อยนะครับ นี่ครับ น้ำหมัก น้ำหมักผมก็ทำไว้นี่ ตอนทำนาก็เอาใส่ผสม เอาเทลงก่อนทำเทือกหว่านข้าวนี่ก็ใช้น้ำหมักนี่แหละครับ นี่เดี๋ยวหาเศษผลไม้เนี่ยทำน้ำหมักเพิ่มอีก เดี๋ยวค่อยใส่นาปังนะครับ น้ำหมัก ใครคิดจะปลูกผักหวานนะครับ จริงเด้อครับเด้อ เนี่ยเขาบอกว่าปลูกผักหวานนี่อย่าไปปลูกแต่มัน ถ้างั้นมันตายนะครับ นี่ผักหวาน ผมก็ใช้วิธีที่เขาบอกก็คือปลูกกับต้นลำไย เพราะมันจะอาศัยต้นลำไยหากินนะครับ อันนี้คือต้นลำไยนะครับ อันนี้คือผักหวานนะครับ นี่ปลูกคู่กัน มันก็เลยงามนะครับ เพราะว่าปลูกเดี่ยวๆ แต่มันนี่ตายนะครับ อันไหนปลูกคู่ไม่ตาย กับบ้านก็มีสองต้น ก็ต้องอยู่คู่ต้นลำไยนะครับ ถ้าอยู่แต่มัน ผมซื้อมาตั้งเกือบ 10 ต้นนะครับ ไอ้หมู่นั่นลองปลูกแต่มันไม่รอดครับ ต้องปลูกมีพืชเป็นพี่เลี้ยงนะครับเนาะ นี่มีต้นพะยูงอยู่ต้นหนึ่งแกเอ้ย ต้นไม่สวยเลย จะได้เงินหมื่นเงินแสนเนี่ยเขาคือจะไม่ได้ดอกนี่ ดูต้นมันไม่ใหญ่ดอก มันขึ้นอย่างเงี้ย ต้นพะยูงเด้เนี่ยครับ <laughs> ไม่ถ้าต้นเท่าต้นนู่นก็ราคาจะเป็นแสนแล้วดิ นี่ต้นเท่าข้อมืออยู่เลยนี่ นี่แหละครับ สภาพบ่อ ปล่อยปลาไปก็ไอตัวเงินตัวทองด้วย ไอตัวเหี้ยก็กินหมดนี่ เลี้ยงไก่ก็หมามากัดกินหมด จักเป็นยังไงนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยขึ้นเลย <laughs> ใบเตยก็เอามาใส่ไว้นะครับ เพื่ออยากทำขนม เพื่ออยากทำอะไร ใบเตยนะครับ นี่แหละครับ ตัดแล้วก็ดูสะอาดดีเนาะ ตอนนั้นหญ้าแค่หัวเข่านี่เด้ นี่ครับ เนี่ยจิกผมยังต้องปลูกนะครับเนี่ย หาต้นหาเบี้ยมาขุดมาปลูก ก็คือรอดตายแหละ แต่ว่าใบไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ต้นจิกครับ นี่อีกต้นหนึ่ง ปลูกไว้สองต้นนะครับ ต้นจิก นะครับ นั่นนะ ในร่องน้ำนี่ ยังไม่ได้ดึงหญ้าขึ้นนะครับ ตัดเลาะขอบแล้ว แต่ตรงในกลางร่องน้ำยังเลย เล้าไก่ก็ดูสภาพเอาเด้อครับเด้อ ไม่กล้าเลี้ยง หมามันป้องกันไม่ได้ มันกัดตะข่ายออกไปกินไก่ตายหมดนะครับ นี่แหละครับ ไร่นาผสมผสานนะครับ ทำ มีแรงปลูกอะไรก็ปลูกมันไปเรื่อยๆ นะครับ ใส่มันหลายๆ อย่างไปเถอะ ใส่มันไปนะครับ นี่ กล้วยนี่เด้อ แน่นอนเด้อแก ปลูกแล้วเนี่ยก็ได้กินทั้งกะปีทั้งกะชาตินะครับ มันก็ทยอยเป็น แต่ก็แนะนำเอาไว้กอละสองหน่อ สามหน่อ หน่อน้อยๆ ไม่ต้องเสียดายมันครับ ตัดทิ้ง เดี๋ยวผมตัดทิ้ง นี่รอยตัดมันงอกขึ้นใหม่แล้วครับเนี่ย มันก็จะออกเครือออกหน่วยระโยงโตงเตง ก็พอได้กินไปเรื่อยๆ อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ตอนแรกโครงการก็คือเลี้ยงไก่ เอามาทำอาหารไก่เนาะ มาสับมาบดไปให้กินกะหล่ำ ไก่ตายหมดก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ ตรงนี้ก็เอาส้มส่ามาใส่นะครับ ต้นเหี่ยวยังไม่ได้รดน้ำเลย เอาส้มส่ามาใส่นะครับ อันนี้ผมก็เอาไอ้หญ้าเนเปียมาใส่ โครงการนี้เลี้ยงไก่เนี่ยครับ หญ้าเนเปีย ตอนแรกว่าจะเลี้ยงงัวด้วยเนี่ยนะครับ เตรียมปลูกหญ้าเนเปียแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอล เลยตอนนี้ก็ต้องมาตัดทิ้ง เลยเอาส้มส่ามาใส่นี่ครับ มองเห็นหนอนก็กินใบหมด ส้มส่า ไป มีแต่นั่นดอกนะครับ ทำการเกษตรนี่ ถ้าไม่มาดูแล ไม่ฉีดยา ไม่อะไรนี่ก็ไม่ค่อยได้กินดอกแกเอ ทำการเกษตรเนาะ ดังนั้นก็ต้องมีเวลานะครับ ถ้าจ้างเขาทุกอย่างก็เจ๊ง <laughs> ทุนสูง นี่ ก็ตัดหญ้าแล้วมันก็ดูคือหน่อยเนาะ นี่แหละครับ ว่างๆ ผมก็ลงมาเดินดูมองดูผลผลิตที่ตัวเองปลูก มันก็มีความสุขภูมิใจ ที่เราปลูกแล้วเราก็ได้กินของเรา ไม่ต้องไปซื้อใครนะครับ ทำเหนื่อยก็หยุด มีแรงแล้วก็ทำต่อ งานของเราไม่มีใครบังคับเนาะ นั่นนะ นี่ อันนี้ทำแล้วเหนื่อยผมก็หยุดเลยนี่ เลาะนี่ผมก็เลยไม่ได้ตัดซ้ำนี่ ช่างมัน เดี๋ยวเกี่ยวเข่า <laughs> นะครับ อ้าว ก็เป็นยังไงครับ ไร่นาสวนผสม ปลูกกล้วย ปลูกมะม่วงนะครับ ปลูกมะละกอ นี่ ไปมันทุกอย่างนะ ถ้ามีอะไรก็ปลูกมันไปนะครับ กล้วยเดี๋ยวนี้ก็หวีละ 20 25 30 หวีใหญ่ๆ 30 นะครับ อย่างตัดวันนี้หวีใหญ่ก็ขาย 30 บาท อันนี้ก็ 25 หรือ 30 เลยนะครับ มีลูกใหญ่ๆ ขนาดนี้นะครับ นี่ ก็พอได้นะครับ เครือละ 100 นะครับ 80 บาท 100 เพราะว่าเครือหนึ่งประมาณห้าหวี มีห้าหกหวี เจ็ดหวีนะครับ นี่กล้วยนะ ก็ทำไปอย่างนี้แหละครับ คือ ครับ นี่ให้ดูต้นซักในอนาคตนะครับ ปลูกเอาไว้ก็ไม่รู้จะขายได้ยังไงก็ไม่รู้นะปลูกเอาไว้นะครับ หลายปีแล้วเด็กครับต้นซักต้นใหญ่แล้วนะครับ นี่อยู่ประมาณ 6-7 ต้นนะครับ ต้นใหญ่เลยเด็กนะครับ ว่าจะไปตัดกิ่ง ไม่ให้มัน มีกิ่งมีก้านมากให้มันเป็นต้นตรงก็เลยไม่ได้ตัดสักทีนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างบางคนบอกว่าเห็นถ่ายแต่บนเก่า ก็ผมมีที่อยู่แค่นี้ก็ถ่ายแค่นี้แหละแกเอ้ยเนาะ ไม่ได้ออกไปทำคลิปนอก สถานที่เมื่อก่อนเคยออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยถ่ายลงแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อวันนี้ก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ